อ่ะทีนี้ข้อสิบ ข้อสิบโจทย์ถามว่าสังเวชนียสถานที่เกี่ยวข้องกับการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใด อ่า จำได้ไหมมีคำถามนี้แล้วครูเคยอธิบายไปแล้วว่าเฮ้ยประสูติตรัสรู้นิพพานแต่ละที่คือที่ไหน สวนลุมพินีวันจำได้ไหมคืออะไร ก็คือประสูติ พุทธคยาคืออะไรอันเนี้ยแน่นอนว่าตรัสรู้ สารนาถอันนี้ไม่เกี่ยวเลยถูกไหมเพราะว่าเป็นอะไรปฐมเทศนา ดังนั้น กุสินาราคืออะไร คือการปรินิพพาน ข้อสิบตอบสองอ่าจากคำย้อนไปดูประมาณข้อกูจำไม่ได้ข้อหกข้อเจ็ดอะไรเงี้ยเราจะได้ครูอธิบายไปแล้วเนาะว่าแต่ละที่มีทั้งหมดสี่ที่ที่เป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าเนี่ยมีที่ไหนบ้างพวกประสูติตรัสรู้ปรินิพพานซึ่งสอง สองบวกสามบวกสี่อันนี้เกิดขึ้นในวันวิสาขา อืม วันวิสาขานั่นเองอ่ะ ต่อมาข้อสิบเอ็ด บุคคลใด เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี คนไหนเป็นคนดีเหรอทีเนี้ยเออวิชัย ลดบุหรี่และสุราลดคำว่าลด ลดคือลดลงไม่ได้งด ดังนั้นข้อแรกตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าถ้าตามศีลถูกไหมก็คือห้ามดื่มสุราถูกไหมศีลข้อห้าดังนั้นเนี่ยข้อหนึ่งตัดทิ้งแล้วเพราะว่าเป็นแค่ลดเฉยๆจากตอนแรกอาจจะกินสิบอ่าอาจจะดื่มสิบกินสิบกินเหล้าสิบขวดอะไรเงี้ยเออแต่ปัจจุบันลดมาแล้วเหลือห้าต่อวันนี้อ่ะ และข้อสองสุธรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกเช้าอุ๊ยอันนี้ก็ดู ดูเข้าข่ายอ่ะเก็บไปก่อนละกัน ข้อสามสุเมธละเว้นการทำความชั่วอุ๊ยอันนี้ก็เข้าข่ายเก็บไว้ก่อน ข้อสี่อารีปล่อยนกปล่อยปลาในวันเกิดอุ๊ยเหมือนทำบุญทำวันเกิดทำบุญโปรดสัตว์อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแต่ พุทธศาสนิกชนที่ดี คืออะไรก็คือคนที่เป็นชาวพุทธที่ประพฤติปฏิบัติดีตามหลักศีลธรรมเออดังนั้น ข้อที่เราจะตัดต่อไปคือข้อสี่อารีปล่อยนกปล่อยปลาในวันเกิด ก็ปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าโปรดสัตว์แค่ในวันเกิดไงอืมวันอื่นๆทำอะไรเราก็ไม่รู้ถูกไหม หรือว่าบางทีการปล่อยนกปล่อยปลามันก็ไม่ได้ สร้าง Impact มากเพราะ ใครๆก็ปล่อยนกปล่อยปลาได้ชาวคริสต์ก็ปล่อยนกปล่อยปลาได้เออดังนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้มัน ไม่ครอบคลุมข้อสี่ก็ตัดทิ้ง และเรามาดูสุธรรมกับสุเมธกันอุ้ยสุธรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกเช้า แล้วมันเป็นศาสนิกชนที่ดีไหมก็ดีแหละ แต่มันยังไม่สุดมันมีข้อที่สุดกว่าก็คือสุเมธละเว้นการทำความชั่ว คราวนี้อืมมันเหมือนกับอะไรเหมือนกับในหลักธรรมคำสอนที่สอนให้ทุกคนเป็นคนดีอ่า เหมือนในหลักธรรมคำสอน หลักธรรมคำสอนเพราะว่าอย่าลืมว่าศาสนาพุทธเนี่ยเน้นปฏิบัติใช้คำนี้ดีกว่าเน้นปฏิบัติเพื่อให้ได้เห็นในมุมมองที่จริงๆเพราะบางคนเราไม่รู้ว่าเราเขาสวดมนต์ไหว้พระทุกเช้าแล้วตอนเย็นล่ะหรือบางคนไปทำชั่วตอนเย็นแล้วแบบตื่นเช้ามามาสวดมนต์เพราะคิดว่าเฮ้ยทำชั่วตอนเย็นเสร็จ ตื่นเช้ามาสวดมนต์มันก็ล้าง ล้างกันอ่าอะไรเงี้ยคนบางคนอาจจะมีความคิดแบบนี้แต่ถามว่าการสวดมนต์ไหว้พระทุกเช้าดีไหมดีเพราะเป็นการเคารพพระธรรมถูกไหมก็พระรัตนตรัยต่างๆอ่ะแต่ข้อที่ถูกคือข้อสามสุเมธละเว้นการทำความชั่วเพราะว่ามันคล้ายคลึงกับหลักธรรมคำสอนที่ว่าสอนให้ทุกคนเป็นคนดีของสังคมนั่นเองก็คือไม่ประพฤติที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนในสังคม ประมาณนี้อืม อ่ะต่อมาข้อสิบสอง บุคคลใดไม่ใช่ชาวมุสลิม อืม มีอันไหนที่ไม่คุ้นจากข้อที่กล่าวมาเบื้องต้นไหม การที่จะเป็นชาวมุสลิมได้มันจะมีหลักปฏิบัติอืมเดี๋ยวอธิบายก่อนหลักปฏิบัติ ที่เราเรียกกันว่าศรัทธาหก ศรัทธาหกมีอะไรบ้าง หนึ่ง ศรัทธาในพระเจ้า ศรัทธาในอัลเลาะห์ สอง ศรัทธาในเทวทูต เทวทูตในที่นี้ก็คืออะไรเป็นเกี่ยวกับการที่เทวทูตเนี่ยมากระซิบหรือว่าแบบมาบอกเนื้อความของอัลเลาะห์ต่อนบีมูฮัมมัดอย่างนี้เขาก็จะศรัทธาในเทวทูตกันและข้อสาม ศรัทธา ต่อคัมภีร์ อัลกุรอาน นี่ครูเขียนผิดโทษทีครับ กุรอานและสี่ ศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูต อันนี้คืออะไรศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูตก็คือศรัทธาต่อกลุ่มคนที่ รับสารหรือว่าติดต่อจากพระเจ้าคือพระอัลเลาะห์เช่นมันก็จะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคนซึ่งคนสุดท้ายคือใครคนสุดท้ายคือ นบี มูฮัมหมัด เป็นที่คนที่ติดต่อกับพระพุทธพระอาโทษทีพระอัลเลาะห์โดยตรงซึ่งคนสุดท้ายคือท่านนบีที่นำคำสอนของพระอัลเลาะห์เนี่ยมาอะไรมาสอนแก่เหล่าประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามและข้อห้าศรัทธาในวันพิพากษา ก็คือการยอมในวันพิพากษาของโลกหรืออาจจะมีการ reset ต่างๆแบบ ในบุญในกรรมในในแบบว่าทำชั่วมากจนเกินไปสุดท้ายพระเจ้าจะ reset โลกอย่างเงี้ยอ่ะและหก ศรัทธาต่อกฎสภาวะ อันนี้คือเป็นการเชื่อว่าพระอัลเลาะห์ดลบันดลดลบันดาลทุกอย่างพระอัลเลาะห์มีอำนาจมีอิทธิพลเช่น อ่ะเดี๋ยวเชื่อในพลังใช้คำนี้ก่อนเชื่อในพลังของพระเจ้า ก็คือพระอัลเลาะห์ ชาวมุสลิมหรือชาวอิสลามมีความเชื่อว่าพระอัลเลาะห์เป็นคนสร้างสร้างเขาขึ้นมาอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นการสร้างการกำเนิด การกำเนิดของคน อิสลามเชื่อว่าพระอัลเลาะห์เป็นคนสร้างขึ้นมาอ่าดังนั้นเรามาดูหลักปฏิบัติเนี่ยศรัทธาหกแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าข้อไหนมันเข้าข่าย วิชา บริจาคซะกาต เกี่ยวไหมเกี่ยวเพราะว่าอาจารย์ได้ไหมที่เคยสอน บริจาคซะกาตก็คือเป็นการบริจาคทานคนที่รวยเนี่ยบริจาคให้แก่คนที่จนกว่าเพื่อเป็นการตระหนักรู้ว่าเออบนโลกใบนี้ยังมีคนที่ยากลำบากดังนั้นข้อหนึ่งถูก อาภาละหมาดวันละห้าเวลา อ่ะ ใช่แล้วเพราะที่ครูเคยและเต้เคยสอนไปเฮ้ยย้อนกลับไปละหมาดวันละห้าเวลาย่ำรุ่งกลางวันเย็นพบค่ำอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเออ วีรยาอดอาหารเช้าสามเดือนโอ้ อันนี้ อันนี้ครูลเต้ก็อดนะอืมและข้อสี่สุดาไปทำพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกกะเฮ้ยอันเนี้ยคุ้นว่ะใช่ดังนั้นข้อที่ไม่ใช่คืออะไรวีรยาอดอาหารเช้าสามเดือน เพราะอะไรเพราะพิธีรอมฎอนเขาอดกันแค่หนึ่งเดือนและเขาอดทั้งวันกลางคืนเขากินปกติดังนั้นข้อเนี้ย วิรยาเนี่ยไม่ใช่ชาวมุสลิมและเขาอดอาหารเช้าใครก็ทำได้บางคนตื่นไม่ทันก็ไม่ได้กินอาหารเช้าบางคนตื่นมาแบบเฮ้ยฉันอยากลดความอ้วนก็อดอาหารเช้าเงี้ยไม่ใช่ชาวมุสลิมไม่ได้เป็นสิ่งที่แสดงออกว่าอ่ะอันนี้คือชาวมุสลิมหรือว่ากลุ่มคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะเป็นต้น อืม ต่อมาข้อสิบสาม ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ที่เกิดจากการฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญาโดยการนั่งสมาธิ ไม่ใช่ keyword คือคำนี้ไม่ใช่และก็ โดยการนั่งสมาธิ เวลาเรานั่งสมาธิเราลองคิดตามหลับตาแล้วก็คิดตามเรานั่งสมาธิมันเกิดความอะไรความความสงบความเยือกเย็นอ่ะอันเนี้ยถูกต้อง นั่งสมาธิไปมีความสงบความเยือกเย็นพอเงียบพอสงบแล้วเนี่ยสมองเราได้ประมวลผลก็จะเกิดสติสัมปชัญญะเรามีสติรับรู้ตลอดว่าเฮ้ยอะไรกำลังเปลี่ยนอะไรกำลังผ่าน หรือแม้แต่จิตใจที่เข้มแข็ง ก็ใช่ เรานั่งสมาธิเราเจริญปัญญาเราบริหารจิตจิตใจเราเข้มแข็งก็เนี่ยยังไง keyword จิตบริหารจิตจิตก็ต้องเข้มแข็งสิเจริญปัญญาก็ต้องเกิดสติสัมปชัญญะสิอ่าดังนั้นข้อที่ไม่ใช่คือข้อสี่ ป้องกันอุบัติเหตุภัยต่างๆคือ ลองจินตนาการเอาแบบตลกตลกก็ได้นะเรานั่งสมาธิอยู่อ่ะเออเราจิตสงบ เราเยือกเย็นเราเกิดองค์ความรู้ในสมองเราประมวลผลต่างๆแต่แล้วอยู่ดีๆเราเกิดอุบัติเหตุอ่ะเช่นมีอยู่ดีๆใครก็ไม่รู้โยนอะไรมาใส่หน้าผาก อะไรไม่รู้ตกใส่หัวพัดลมตกใส่หัวเงี้ยเฮ้ยมันอันนี้มันป้องกันไม่ได้จริงๆเราไม่ได้มีออร่าที่จะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าในความเป็นจริงก็คือการฝึกสมาธิโดยการนั่งสมาธิร่างกายเราไม่ได้ขยับไงเราเลยไม่สามารถป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าเพศภัยต่างๆได้นั่นเองข้อสิบสามจึงตอบข้อสี่อ่า